มาทางนี้หมุนมาทางนี้
รับแล้ว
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 อืม
สดสดร้อนร้อน
ครับ เขียนว่าจะไหนน่ะ
ปู่สถานธรรม
อืม
รวยรวยรวย
อืม
สื่อสองนี่
คือโอ้ซื้อซองรวยรวยรวย
สื่อสองรวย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 
ครับ ถามปูแหน่ปูจะให้เปิดเมื่อใด เปิดจังใด
เดี๋ยว
นี้สิบแปดนาฬิกานะคะอู้ฉันจะต้องมาไหลเลย
กดไลค์กดแชร์กดติดตามมารอเลย
โอ้ยรอรอรอนะคะสิบแปดนาฬิกา
เอา
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
กราบนมัสการครับปูนมัสการครับ
กราบนมัสการครับหลวงปู่
ราสาเจริญพร
โม่คอยเถอะ
โควิดเข้า
มาทำในฉันเพน
อ๋อ โควิดมันบ่ทันได้มาทางพี่หลวงปู่มันอยู่ทางกรุงเทพอยู่
ครับ วันนี้ หรือว่ามือนี้
วันดี
จะได้มาตามซองปู่สถานธรรม ครบกำหนดครบเวลาแล้ว
ครบกำหนดสามเดือน
สามเดือนสี่เดือนแล้วนะครับ
เลยใช่ไหมนี่เลย
ตั้งแต่ปีใหม่มาคนเดียวนี่
เออ
ครบแล้ว
เออครบแล้ว
เลย
เลยมันแล้วนี่
ครบสี่สามเดือน
ครับ
สามเดือน แต่นี่เลยไปแล้ว
เลยมาแล้ว ไม่เป็นไรได้คือเก่า
ซองปู่สถานธรรม เดี๋ยวมื้อนี้ปู่ว่าจะให้ใครเปิด จะให้บ่าวอีสานคือกอบอ
แม่นยังนะ
หรือว่าจะให้
อืม
พี่นิวสุรินทร์หรือว่าไอายของพอง
แม่นยังนะอากลากอยู่นะเบอร์โทรอย่างนี้เบอร์โทรมิจฉาชีพ
มื้อนี้ ซองปู่สถานธรรม
เออพี่น้องเบิ่งเอาเด้อนะพวกนี้โทรมาจะรับเด้อนี่ปู่เราเขียนไว้ให้เบิ่งนี่เดี๋ยวจะใส่ซองให้ให้ไปแล้วปู่
ให้ไปได้เลย
โอ้ยผมแล้วผมเคยรับหมาน
เอา เอาให้บ่าวอีสานแล้ว
ผู้เคยรับ ให้ผู้เคยรับเหรอ
ให้ปู่เคยถึงด่านี่ดีนี่แหละ
ผู้ทุกดา
ใครยังไม่ด่าฝากด่าด้วยนะครับคือเก่านะเนาะ
นี่เห็นไหมเอามาทางนี้หมุน
เอา
รับแล้ว
มาทางนี้
รับแล้ว
รับแล้ว
อืม
สดสดร้อนร้อน
ครับเจ็บว่าจะไหนน่ะ
ปู่สถานธรรม
อืม
รวยรวยรวย
อืม
สื่อสองนี่
คือโอ้ซื้อซองรวยรวยรวย
สื่อสองรวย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 
ครับ ถามปูแหน่ปูจะให้เปิดเมื่อใด เปิดจังใด
เดี๋ยวฝากถึง เอฟ ซี ก่อน
เอาว่า
ผู้เก่านี่ได้รับอีกแล้ว
อ่า
รับแล้วหมาน
อืม
แต่ว่าย้ำเปิดนี่จะด่าอะไรเด้อ
อืม คันดาเด้
บ่แม่น บ่แม่นฟ้าเขาด่าติ
คันดาเด้
แห่งได้แห่งดังอะนะ
คันดาเราฝากแค่ฝากความเนาะ
แม่นกดไลค์กดแชร์ให้แน่
อืม
สู่ช่องนะครับทีมงานนะครับหลายๆคนเพิ่นทวงมาเมื่อไหร่จะได้ซองปู่สถานธรรมได้แล้วพี่น้องอ่ะเดี๋ยวมาถามปู่ปู่จะให้เปิดมือใดเนาะ
ครับ ครับ
อ่ะรับมาแล้วสาธุสาธุรวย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 
วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
วันนี้วันที่สิบสองครับ
วันที่สิบสองครับ
สิบสามเปิดวันที่สิบสาม
โอ้ย เปิดมื้อนี้รถเปียงปู้ใจฮ้อน
วันนี้วันอะไรวันจันทร์
ครับ
เปิดเปิดวันจันทร์ตอนเย็นนะ
ครับ
อ้าว
ถ้าเปิดวันจันทร์ให้เปิดตอนเย็น
รับเช้าวันนี้
อืม
รับตอนเช้าเปิดตอนเย็น
ให้เปิดตอนเย็น
พี่น้องได้งวดนี้ รวดเร็วทันใจ
บ่ได้รอโดน
ครับ มารับซอง
สิบแปดนาฬิกา
นะ
ช่วงสิบแปดนาฬิกา
ช่วงสิบแปดนาฬิกา
รับมาแล้วรับมาแล้ว
ให้เปิดในช่วงเวลาสิบแปดนาฬิกา
อืม
เอาว่าผิด
วาง
สิบแปดนี่หกโมงเจ็ด
นี่เอาวางไว้นี่ก่อน
นั่นแหละนั่นแหละซอง
ช่วงเวลาสิบแปดนาฬิกาของวันนี้ซึ่งเป็นวันจันทร์ฤกษ์งามยามดี
แพนดู ไปยังล่ะ
บอกญาติโยมสลับตำแหน่งนะเด้อ
ครับ สลับตำแหน่ง
อืม
บ่ฮู้ว่าคะแนนที่มีจากตัวจากชุดจากหางก็บ่ทันได้ฮู้
บ่ทันได้ฮู้
อืมให้สลับตำแหน่งด้วย
เอา
บ่ายสามเปิดคือเก่าเนาะ
ให้ผู้ใดเปิดล่ะปู่
สิบแปดนาฬิกาหรือว่าหกโมงแลง
ไอ้บ่าวอีสานผู้เก่าล่ะด่าดุๆหลอดได้แห้ง นั่นสิได้แห้งๆ
อืม
อืม
เปิดตรงไหนถูกตรงนั้นนะครับเอ้าอยากลงมาหาเพิ่นตัวนี้ไหม
เอามีโยมมาพอดีเลย
โยมมาพอดี
เดี๋ยว
เท่านั้นซ้ำนี่
แยกออกหมู่เจ้า
เอาแยกออก
อย่าเพิ่งปิดนะ
ครับ
ครับ
จำได้บ่นะ
แยกออก
โอ้ให้เพิ่นเพิ่นอัน พอดีเพิ่นวัดถวาย น้ำหลวงปู่ เอา ไปทางเดียวกันก่อนก็สั่น
ว่านี่
จำได้บ่นี่พุ่นนะ
ทางเดียวกัน จำได้บ่ล่ะ
จำได้บ่ล่ะ
ไปปู่จำได้บ่ปู่
โยมบอก
ถือเพิ่นบ่ล่ะ ถือเพิ่นเป็นเรากล้องเนี่ย
โยมอ้อ
อ๋อ
อลัน
โยมอลัน
อลัน
โยมอลันเชียงใหม่
โอ้มาแต่เชียงใหม่
อ๋อ
อ๋ออ๋อ ที่กัน
อืม
เอาไข่มาถวายเอาอาหารมาถวาย
มาได้ยังมือเหรอ
มาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้ามาทำบุญบ้านค่ะ
โยมบอก โยม โยมอลัน
เมื่อย เพิ่นเมื่อยเพิ่นหิวนี่เพิ่นมา
เมื่อยเพิ่นเพิ่นหัวแต่มาฮอด
อืม เพิ่นเนาะ
เอ้า
หยุดไปซอย
เชียงใหม่นั่นล่ะที่อาจารย์
โยม
สิขาย
ถามหา
อลัน
รถตู้ให้นี่ไหม
ดีๆนั่น
อืม
ขายรถตู้ไหม
ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่ยังไง
เอาบาดนี่
ลืมกันสิ
ลืมฮอด
มีเลย
อลันอลันเป็นขาวกว่านี้น่ะ
มาอยู่บ้านทำความสะอาดบ้านเห็ดดูดีนะโอ้โหร้อน
ก็เขาอยู่ <laughs> มันแหละ
แล้วอลันก็มีอายุมากกว่านี้อันนี้มันเด็กน้อยอ่ะ
โอ้ปูว่าที่ยองว่างามคืน
เออ
โอ้ย
อันนี้เขาเป็นเด็กอ่ะ
อ๋อ
ที่โยมวรันที่เอารถตู้มาถวายให้เขา
เขาแก่กว่านี้
เออ
เขาแก่กว่านี้
เฮ้ย
เป็นสาวขึ้น
มาเป็นสาวขึ้น
สาธุสาธุ
ยองเพิ่นก็ว่า
สายตาหลวงตาไม่เหมือนเดิม
คือบ่ใส่แว่น
เปิดไฟให้แน่
เอาเอาแว่นบ่ครับ
ใส่แว่นแม่
เปิดไฟให้แน่
ตรงไหนครับ
เปิดเปิดไฟให้หน่อย
เอาขึ้นคือได้ของหลายตัวแต่วันนี้
อ๋อมาพอดีเลยมารับซองกับปู
พระเด่นพระดังพระให้โอกาสก็อย่างนี้แหละ
เออ
เปิดเลยนะปู
เออ เอาบาดนี้
เอาแว่นให้แล้วแน่
เออเอาเว้นให้แน่เดี๋ยวก็เห็น
เดี๋ยวบ่เห็นสิได้
โยมอลันอีกอะเดี๋ยวก็เห็นโยมอลันอีกอ่ะ
อืม
ขอพัดลมมียักตัวแน่
เป็นไง
เออ
เป็นไงไปเปิดพัดลมเพิ่นเนี่ย
เปิด
เอาเปิดให้หลวงพ่อ
เปิดให้หลวงพ่อนี่แหละ
หลวงตาแน่
เปิดแล้วครับ
บ่ได้แต่ตัวเดียวน่ะเหงื่อออกเต็มเลยเนี่ยเห็นบ่
เบิ่ง เปียง
ความดัน
เปิดเลย
เบาหวานน้ำตาลลด
ติดแอร์ให้เพิ่นได้นี่
อืม
ต้องเปิดตรงๆเลยตัวหนึ่ง
เออ
เปิดทางให้เพิ่นเลย
อันนั้นนอนอยู่ดีๆเราลุกมาทำไมล่ะ
ลูกมาเอาโชคมาเบิ่งเลขซองน้ำนี่ล่ะหลวงปู่
ถือกล้องถือกล้องไปยังบ่ครับ
โอ้ยอย่าเสียเอาลงขออายเขาให้
เอาล
ยักแล้วเห็นเพิ่นเพิ่นถ่ายบ่ได้นี่
ฮอดเชียงใหม่
เออ
เอาไลฟ์สดไว้ดิ
ไล่สดได้นี่
ไลฟ์สดทั่วประเทศออกต่างประเทศ
มามามาบ่ได้
มา
ยิงเลยเคเบิลยิงแล้ว
ถือว่า เอฟ ซี มีโชคด้วยนี่
อย่าถ่ายมานี่เด้อบ่ได้ของหาเห็นแต่หัวนมเนี่ย
ห่วย
พี่เตรียมปูนั่นน่ะ
คือพอใส่เห็นมันนี่เด้ถ่ายวิดีโอ
โอ้
ของบ่ได้บ่ให้เพิ่นเห็น
แต่เพิ่นว่าเพิ่นว่าผู้ให้บ่อยากออกกล้องว่าติโอ้ยกระสันบ่มีคนผู้งามดอก
คุ้มภัยกับพ่อนี่เนี่ย
อันผู้ให้สำนีมีคนผู้งามทุกคนดอกนี่
เออใส่ใส่ใส่เบิ่งหันหน้ามาทางกล้องนี่เบิ่งให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งนำแน่
ครับ
อ้าวนี่ ลูกศิษย์ปู่นะครับ
อันนี้มีแต่คนโสดนะ
ครับ
เนี่ยเขามาเนี่ย
โอ้ครับ
ผมบ่มีผัวไงก็เลยโสด
โอ้
บ่มีผัวมานำ
โอ้ บ่บ่บ่มานำเลยสด
ไปบ่เป็นเลยประเทศนี้
ไปบ่ถึงแล้วครับ
กินกัน
ไปหาน้ำกินก่อนเลย
เอาเจริญพรโยมมาลั่น
ครับ
และคุณโยม
อ่ะให้เพิ่น
สาวซื้ออายัน
มาพอดี
มาหาปูเนาะเดี๋ยวเราค่อยไปเปิดซองเนาะ
อายัน
อ่ะเดี๋ยวจังใดก็รอรับชมนะครับ เปิดซองนะครับ เปิดวันนี้แน่นอนครับ ตอนเย็น
มาตั้งแต่วันที่ยี่สิบ
นะครับ รออีกไม่นานนะครับผม
บ่ได้มาหาหลวงตาเลยแหม
หลวงตาอยากได้รถจะขั้นแหม
รถอีหยังนี่มาจอดให้ซองปู
ซอง
นี่แหละ
นี่แหละครับสิเปิดอยู่มือนี่
เบิ่งนี่
ซองนี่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 อ่ะ
ซองปู
เอาหันหันมาโชว์หน่อยครับ หันทางตัวหนังสือมาโชว์
ซองรวยรวยรวยวันนี้แหละจะเปิดวันนี้แหละนี่ครับ
เปิดเปิดโชคสิ
แมนครับ
แน่นครับจะเปิดวันนี้แหละ
มาเอาโชค
สิเช้า
ครับสิได้น้ำกัน
โอ้ยเดี๋ยวเห็นแล้วนี่
เอ้า
เอาอย่าเฝ้าเห็น
เห็นแล้ว
ตัวไหนล่ะ คุ้นๆบ่
เนาะ
เอ้าก็เห็นไหมเห็นบ่
ว่าต้องเปิดก็เห็น
หันหันมาโชว์ทางกล้องให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับหันทางตัวหนังสือไหมครับหันทางตัวหนังสือ
เพิ่นเห็นแล้ว
ครับโอ้นี่
แล้ว
เอา
ตาดีแท้
ใกล้โพดใกล้โพดครับเอาเอาขยับไปใกล้ๆตัวหน่อยหนึงครับ
แท้
อลันยกโป้
อย่าบังหน้าไหมครับ
บังหน้าไว้ด้วย
เอาลงต่ำหน่อยหนึงมันมันมันบ่ได้โฟกัสครับ โอ้นี่ละนี่
เออ
นี่เอา
มันสิถึงบ่น่า
เอาหันไปพูด
ฉันเป็นคนบ่เล่นเลขเด้
ว่า
เอาคนคนบ่เด่นละถือให้มันจะถือ
เปิดวันนี้หกโมงเย็นได้นี่
อืม
แต่นี่ตอนเช้าอยู่ยังไม่เปิด
อ่าเดี๋ยวจะเปิดตอนเย็นเนาะ
กดไลค์กดแชร์ไปถ่ายเนาะ
วันนี้ สิบแปดนาฬิกานะคะ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามตลอดเลย
โอ้ยรอรอรอนะคะ สิบแปดนาฬิกา
อ่ะโอเคครับ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปถ่ายได้พี่น้องเด้อ
ถ่าเด้อถ่าเด้อถ่าเด้อบ่ถ่าบ่ได้เด้
สิบแปดนาฬิกา
ถ่าเด้อครับ
ไม่แน่อาจจะเป็น
บ่ถ่าบ่ได้
เป็นเลขมงคลเนี่ยสิบแปดนี่
แม่น
อาจจะเป็นตัวเลขมงคล
เดี๋ยวมาดู
จำไว้ด้วยเด้อสิบแปดนี่
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น